สวัสดีค่ะ วันนี้โรงรถเรือนไทย มีรถดีๆ มานำเสนออีกแล้วค่ะ เป็น Benz W สองหนึ่งศูนย์ E สองสามศูนย์ ตากลม ตัว Elegance ประกอบนอกนำเข้าทั้งคัน สีน้ำเงินปี หนึ่งเก้าเก้าหก เกียร์ออโต้ สี่สปีดแท้ ไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้า ทนทานที่สุด จังหวะเปลี่ยนเกียร์สุดคลาสสิกที่มีแค่ใน Benz ยุคนี้เท่านั้น เครื่องยนต์เป็นเบนซิน รหัส เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองพันสามร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ที่บำรุงรักษาง่ายที่สุด ทนที่สุด และได้สร้างชื่อให้กับ Benz อย่างกว้างขวาง รายละเอียดมาดูกันเลยค่ะ ตัวรถประกอบนอกกันสนิมดีกว่า ด้วยการนำตัวถังรถไปจุ่มในบ่อน้ำยากันสนิมทั้งคันจากเยอรมัน ซึ่งต่างจากการประกอบในไทยที่ใช้พ่นเอา แอร์จอยาวออโต้ ใช้งานง่ายปรับอุณหภูมิแยกสองฝั่งอิสระ ภายในลายไม้สีน้ำตาล ตัดกับหนังสีเทาภายในรถให้ความรู้สึกอบอุ่นธรรมชาติ พร้อมกับความหรูหราคลาสสิกที่เป็นกลิ่นอายของเบนซ์เท่านั้น มี Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วไม่ต้องเหยียบคันเร่ง ตลอดเวลาเวลาวิ่งไกลๆควบคุมด้วยแค่ปลายนิ้ว เบาะหนังแท้จากเยอรมัน สภาพดีไม่ขาดไม่แตก กลิ่นภายในสะอาด กลิ่นเบนซ์ต้องแบบนี้นะคะ ตัวรถกว้างขวางกว่ารถรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด จัดได้ว่าเป็นน้องๆ S-Class เลยค่ะ มีแอร์หลังสำหรับผู้โดยสาร สะดวกสบายเย็นทั้งคัน รถมีแก๊สหัวฉีด แอล พี จี ถังโดนัทให้มาด้วยนะคะ ประหยัดมากเพียงกิโลเมตรละบาทกลางๆเท่านั้น ล้อแม็กซ์ขอบ สิบเจ็ด ของ เอส แอล เค แท้ ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ให้ไปด้วยค่ะ รถดูทรงสวยขึ้นเยอะมาก ยางบริดจสโตนปี หนึ่งเก้า ดอกยางยังหนา ใช้ได้อีกนานเลย หัวหมอนหลัง สาม อันเป็นออปชั่นพิเศษที่ต้องสั่งเพิ่ม พร้อมทั้งม่านหลังไฟฟ้าและกระจกข้างแบบพับได้เหมือนตัวปีท้ายๆ ถือว่าหายากระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะส่วนมากไม่มี คู่มือติดรถพร้อมซองหนังจากเบนซ์ยังอยู่ให้สะสมครบ มีโบรชัวร์วิทยุเบเกอร์มาให้ด้วย เป็นของเล็กๆที่มีรายละเอียดน่าประทับใจค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมาก ทุกอย่างทำงานสัมพันธ์กันอย่างดี ทำให้เป็นรถที่น่าขับขี่ไว้ใจได้ปลอดภัย เกาะถนนดี ขับง่าย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามี memory สามจุด Airbag สี่ลูก ปลอดภัยไร้กังวล ผ้าบุหลังคาเดิมมาจากโรงงานไม่เคยเปลี่ยนสะอาดมาก ใสๆเหมือนออกมาใหม่เลยค่ะ บ่งบอกถึงการดูแลรักษาอย่างดี มีตู้เย็นในช่องกลางเอาไว้แช่เครื่องดื่มให้เย็นสดชื่นเวลาขับรถไกลๆ รถคุณภาพดีในราคาไม่เกิน สองแสน บาท คุณภาพเกินราคาที่จ่ายไปหลายเท่าตัว อะไหล่ถูกมากอย่างไม่น่าเชื่อ วิ่งทางไกลสบายทุกที่นั่ง ไม่เมื่อยล้าไม่เหนื่อยล้า แถมมีพลังงานทางเลือกให้ใช้ประหยัดกว่า เป็นมิตรต่อกระเป๋า ขับไปไหนยังได้ที่จอดรถเป็นที่ประทับใจต่อผู้พบเห็น สนใจมาดูรถได้ที่สนามบินน้ำนนทบุรีนะคะ โรงรถเรือนไทยยินดีให้บริการค่ะ ราคาทั้งหมดเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามารถโทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม หก ห้า เจ็ด ศูนย์ ค่ะ หรือสามารถแอดเบอร์นี้ใน ไลน์ แล้วสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ